ฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้เราก็ มาไถอ้อยนะครับ ทำนาไร่อ้อย ตอนนี้ก็คือกำลังไถ ที่ทำปุ๋ยใส่ปุ๋ย ก็คืออ้อยที่เราตัดไปแล้วอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ใช้รถไถ ไถอยู่นะครับผม ใช้รถไถไถ แล้วก็พรวนดินเป็นร่องๆอ่ะ เราจะทำการพรวนดินเป็นร่องๆ แล้วก็ เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำบำรุงมันต่อไป อันนี้อ้อยตอที่4แล้วนะฮะผม คือเราตัดขายไปแล้ว3ตอ อ้อยนี่พอปลูกครั้งเดียวแล้วมันก็ เหมือนเราลงไปทีเดียวอ่ะ แล้วเราก็ต้องบำรุงมันนะ เพื่อให้ต้นมันสูงแล้วก็ได้คุณภาพนะฮะ เป็นไง อันนี้ก็สามารถถ่ายไปร่องๆได้ ในการเหยียบ มันก็จะประมาณนี้นะฮะผม พื้นที่เราก็จะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็สามารถใส่ปุ๋ยระหว่างร่อง แล้วก็เวลาเรา ได้น้ำมาน่ะ น้ำมันก็จะเข้าตามร่องนี้ แล้วอ้อยมันก็จะไม่แน่น ขนาดปลูกเป็นร่องๆนะ พอเวลาอ้อยมันโตนี่มันแน่นมากเลย มันต้องมีการพรวนดินบ้างแหละบางทีอ่ะ ก็ดินที่เราถ่ายเนี่ยประมาณนี้นะ แล้วก็มันก็ชุ่มฉ่ำยังเปียกน้ำอยู่ อ้อยถ้าเกิดมันจะให้ได้ราคาดีมันต้องไม่เผา ตอนนี้มันก็เป็นต้นอ่อนประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือเราที่เราถ่ายไปแล้ว อย่างนี้ก็ถ้าเกิด บริเวณเนี้ยอ้อยที่มันไม่ขึ้นใช่ป่ะ เราก็ซ่อม เอาอ้อยไปลงซ่อมได้ นะฮะ อันนี้เขาก็ได้เตรียมปุ๋ย ทางนู้นนะ เขาก็ได้เตรียมปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ก็คือพรวนดินด้วย ใส่ปุ๋ยด้วย พร้อมกัน 2 in 1 ฮ่าฮ่า สบายใจ อันนี้คืออ้อยหลังจากที่เราตัดไปแล้วพอทิ้งไว้สักพักมันก็จะขึ้นเองอัตโนมัติเป็นตอของมันเองอะ นี่นะฮะ อ้อยที่ผมตัดขายไปแล้วก็ เรียบร้อย ทิ้งไว้สักประมาณ พอตัดทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งอะ อ้อยมันก็จะขึ้นของมันเอง มันทนแล้งดีนะ อันนี้คือส่วนที่ดินยังไม่ได้ไถ แต่ว่ามันก็เริ่มไถมาตรงนี้ละ ทางนู้นก็ไถมา พูดถึง การปลูกอ้อยมันก็ดีอย่างนะ ถ้าเกิดเราแบบ ทำงานอยู่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลแล้วก็ ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะฮะ แล้วก็บำรุงให้น้ำมันคอยให้น้ำไม่ต้องไปดูแลมันเยอะนะ ผมว่าดีกว่าทำนาอีกนะ แต่ทีนี้ ผมพยายามแบ่งพื้นที่ทำหลายอย่างนะ ทำอ้อย ทำสวนต่างๆ คือผมก็เพิ่งมาสนใจทำเกษตร เนี่ยครั้งแรก เพราะว่าคนที่เช่าที่คือเขาไม่เช่าต่อแล้ว เราก็ต้องมาทำเองนะครับผม ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเกษตรทำไง แต่ที่รู้ๆอ่ะ ตอนนี้ผมลงทุน ทั้งไถที่ทั้งเปิดหน้าดินทั้งทำหลายๆอย่างก็ หมดไปเป็นแสนหมดแล้วเหมือนกันนะ ถ้าเกิดคนเริ่มต้นใหม่ผมว่าบางทีใช้ทุนสูงมากเลย แต่ถ้าเกิดคนที่ทำประจำอ่ะ ผมว่าบางทีทุน ก็พวกอุปกรณ์มันมีอยู่แล้วไง มันก็ใช้อุปกรณ์ของเก่าได้ <coughs> แล้วก็สบายๆ แล้วก็ คือเหมือนมันซื้อมันครั้งเดียวอ่ะ ซื้อครั้งเดียวในราคาที่แบบเยอะปริมาณเยอะมาก พอซื้อมาปุ๊บ แล้วก็ทีนี้เราก็ใช้ยาวไปเลยนะฮะ ทีนี้ผมก็เลยว่า จะทำยาวไปเลย เดี๋ยวรอบนี้ก็คงไม่ปล่อยเช่าที่แล้วก็คือ จะทำเกษตรยาวไปเลย ก็ให้ลุ้นกันไปว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรนะฮะผม ก็ผลผลิตก็ส่งเข้าโรงงาน ก็อ้อยชุดแรกเราก็ ขายไปแล้วนะฮะ รวมค่าแรงค่าตัดแล้วหักเหลือกำไรแล้วประมาณ 47,000 ในเนื้อที่ประมาณ 13 ไร่ นะฮะผม 47,000 ก็ <coughs> สำหรับผมว่าน้อยนะ เพราะว่าอ้อยมันปลูกเป็นปีอะ ปลูกเป็นปีแล้วต้องรอโรงงานเปิดด้วย แต่ข้อดีคือมันไม่ต้องดูแลเยอะ มันก็ปลูกทิ้งไว้เลยเป็นปี คืออ้อยมันก็ไม่ฝ่อไม่ฟีบไม่อะไรก็รอคนมาตัดอย่างเดียวเลยนะฮะผม แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำพวกไร่มันสำปะหลังด้วยว่าจะปลูกมัน 5 นาที หรือว่ามันแป้ง แล้วก็มันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นนี่ผมว่าต้องมีคนดูแล คือผมทำงานก็อาจจะไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องมีคนช่วยดูแล หรืออาจจะต้องมีลูกน้องมาจ้างทำงาน คอยดูแลสวนให้ผมไปด้วยนะฮะผมเพราะว่า ผมคงไม่ว่างมาดูแลรดน้ำแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือความรู้ในการทำเกษตรนะเวลาจะสั่งงานลูกน้องหรือช่วยดูผลผลิตเงี้ยเราก็ต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งนะฮะในการดูผลผลิตทางการเกษตรเพื่อที่จะ เป็น guideline ให้ลูกน้องได้ว่าเอ้ยเราต้องตอนนี้เราต้องใส่ปุ๋ยแล้วนะ ตอนนี้เราต้องพรวนดินนะตอนนี้เก็บเกี่ยวได้แล้วนะหรือว่าฝนตกน้ำท่วมอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเราต้องมีการวางแผนให้เรียบร้อยแล้วก็มีลูกน้องที่ support ที่ดีด้วยแล้วก็เกษตรกร ของเราที่เราจ้างเขาทำด้วยนะฮะผมโอเคคนที่เราจ้างเขาทำเราก็ต้องมีความรู้ นะก็เป็นพ่อของเพื่อนเนี่ยแหละแต่เขาทำนามาก็มีหนี้มีสินขาดทุนเราก็จ้างเขาเพื่อส่งเสริมให้เขามีรายได้ด้วย นะครับผม ก็ผมก็ไม่ได้มีตังค์เยอะจะมาจ้างตลอดก็ไม่ได้ก็เลยจ้างเป็นรายวันแล้วกันเป็นจ็อบๆไปนะฮะจะจ้างเป็นเงินเดือนก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> อย่างนั้นเราก็ต้องทำแบบเยอะแยะเลยน่าจะหมดเงินเยอะว่ะดูทรงละ <laughs> โอเคก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับพวกการเกษตรเดี๋ยวผมไม่แน่ผมอาจจะทำเป็นเพลย์ลิงก์แยกไปนะฮะว่าเป็นเกษตร เป็นเกษตรของเราเนี่ยว่าเราปลูกอะไรบ้างเก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรก็ใครที่สนใจเกี่ยวเรื่องการเกษตรก็ต้องมาดูแล้วผมก็จะให้ดูเกี่ยวพวกปัญหาโรคพืชอะไรพวกนี้ในอนาคตว่าผมจะต้องเจออะไรกับเหมือนที่พวกเกษตรกรเคยเจอ เหมือนกันนะฮะพวกเขาก็จะใช้ปุ๋ยใช้ยาใช้สารเคมีกันแต่ว่าผมก็จะพยายามไม่ซื้อไม่ใช้แต่ว่าจะใช้ชีวภาพให้หมดเพื่อสุขภาพของคนกินแล้วก็เราเองด้วยเพราะว่าปกติผมปลูกพืชที่บ้านอะไรเงี้ย ผมจะ ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าหรือว่าฉีดยาฆ่าแมลงผมจะปล่อยให้แมลงกินเลยแล้วผมก็จะเก็บส่วนที่ดีๆเอามากินเท่านั้นนะครับผม แต่นอกจากไถที่ตอนนี้ผมก็ทำการทดลองปลูก พืช ไร้ดิน นะฮะผม ปลูกพืชไร้ดินเป็นฉบับทดลองอยู่นะฮะตอนนี้มันก็งอกแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูกันเลยแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นยังไง โอเค อันนี้ก็คือพืชที่ผมทำไว้ คือใส่รองเนี่ยใส่พวกกระชังเนี่ยที่ผมได้ประกอบจากคลิปก่อนนะแล้วผมก็เริ่มปลูกไว้ ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะคือตอนนี้มันแตกต้นอ่อนแล้วนะฮะผมเนี่ย เห็นไหมแต่ว่าผมก็พยายามซ่อมไอ้ต้นที่มันไม่งอกแต่จริงๆมันก็งอกนะถ้าดูดีๆอ่ะมันจะงอกอยู่ข้างใน งอกอยู่ข้างในแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมา ผมก็ซ่อม บ้างแล้วมีต้นนี้ที่ซ่อมมาขึ้นแล้ว ขึ้นเป็นต้นอ่อนแล้ว เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยคือต้นที่ผมซ่อม ตอนนี้มันก็เริ่มแตกใบแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่สารละลายน้ำอันนี้ผมลองทำแผ่นเล็กๆไปก่อนนะเผื่อมันไม่รอดเผื่อมัน ไม่ยั่งยืนก็ ลองดูว่ามันจะรอดหรือไม่รอดหรือกันนะฮะผม ก็โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะผมถ้าอยากดูข้อมูลอะไร เฉพาะเจาะจงก็อย่าลืมกลับ ไปดูในเพลย์ลิสต์เอานะครับผมตอนนี้ทาง kipapu ก็มีสินค้าจัดจำหน่ายออนไลน์แล้วนะฮะไม่ว่าจะทาง Facebook หรือว่าทาง Shopee แต่ Lazada ยังไม่ได้ทำนะ Lazada เดี๋ยว จะต้องไอ้นี่ จะต้องไปสมัครก่อนสมัครให้ผ่านก่อน ก็ประมาณนี้มั้งใช่เปล่าวะมันเรียก Lazada หรือ Sarada อะไรสักอย่างวะแอปสีเขียวจำชื่อไม่ถูกเล่น .a มันเรียกชื่ออีกอันหนึ่ง Lazada Lazada แอปสีเขียวสีน้ำเงินสีน้ำเงินอะ Lazada Sarada นี่มันตัว .a นี่หว่าไอ้เชี่ยเล่น .a มากเกินไปว่ะตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคไปละบ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรกันต่อคืบหน้ากันนะครับผม